สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆทุกคนทั่วประเทศด้วยนะครับนะก็สำหรับคลิปนี้นะครับนะยุทธก็เข้าไปดูในเพจเหมือนเดิมครับนะก็ถ้ามีนะครับสินเชื่อตัวใหม่หรือเป็นแอปอะไรที่ผมยังไม่เคยได้ทำคลิปลงนะครับนะผมก็จะพยายามทำลงนะครับทำลงเพจ YouTube นะครับ กระจายให้ทุกคนเห็นให้ได้มากที่สุดนะครับทั่วประเทศไทยนะครับว่าแอปไหนมันเป็นสินเชื่อเถื่อนบ้างนะครับสินเชื่อมิจฉาชีพบ้างนะฮะอะไรที่ป้องกันกันได้ก็จะคอยเอ่อจะคอยป้องกันกันนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็เป็นเอ่อเป็นแอป เอ่อชื่อว่าห้าหกเจ็ดนะครับสินเชื่อด่วนนะฮะก็มีน้องท่านหนึ่งนะครับอ่ะเดี๋ยวผม ดูข้อมูลนิดนึงนะครับก็เป็นคุณดาวประกายนะครับคุณดาวประกายเนี่ย สอบถามเข้ามาเนี่ยแอปห้าหกเจ็ดเนี่ยเป็นแอปเถื่อนไหมนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับเบื้องต้นนะครับมาดูหน้าตามันนะฮะหน้าตามันก็จะเป็นแบบนี้นะครับก็เดี๋ยวผมลงรูปให้ดูนะครับนะก็เป็นแบบนี้นะครับสีส้มๆนะครับ อะไรที่สินเชื่ออะไรพวกนี้ เบื้องต้นที่ผมเห็นนะครับ ส่วนมากเป็นรูปพวกตัวการ์ตูนอะไรทั้งนั้นเลยนะครับแล้วก็เป็นรูปเหรียญเป็นรูปเงินเป็นรูปทองนะครับนะเป็นประมาณนี้นะครับพวกสินเชื่อเถื่อนนะครับถ้าเราสังเกตกันนะครับนะก็จะมีวงเงินกู้ สองแสน นะครับ นะอีกภาพหนึ่งก็จะเป็นออขอข้อมูลนะครับเนี่ยขอข้อมูลแบบนี้นะฮะ ขอข้อมูลส่วนบุคคลนะครับการทำงาน ข้อมูลบัตรประชาชนนะครับนะฮะ ก็เดี๋ยวเรามาดูรีวิวกันนะรีวิวอันนี้ที่ผมแคปมาให้เนี่ยนะครับก็จะเป็นรีวิวจริงนะครับรีวิวจริงนะครับส่วนอันไหนที่มันไม่จริงเนี่ยเป็นรีวิวของพวกหุ่นยนต์อะไรเนี่ยพวกในแอปที่มันทำขึ้นมาเนี่ยนะฮะก็ไม่ต้องไปสนใจมันนะครับ นี่เป็นรีวิวนะครับของ ประชาชนคนหนึ่งนะครับที่ที่โดนมาเพื่อนๆเราพี่ๆน้องๆเรานี่แหละนะฮะ ฉันได้ทำการกู้ไปแล้วเนี่ยเนี่ยกู้แอปห้าหกเจ็ดเนี่ยจำนวน หนึ่งหมื่น นะ ผ่านการอนุมัตินะครับแต่แอปนะฮะจะให้โอนเงินก่อนเนี่ยสี่ร้อยเก้าสิบสาม บาทนะครับนะแต่เขาไม่ได้โอนนะครับนะอันนี้เป็นเบื้องต้นนะครับนะที่คุณดาวประกายได้สอบถามเข้ามานะครับว่ามันเป็นแอปเถื่อนไหมนะครับแค่โดนดอกแค่นี้ก็รู้แล้วครับนะว่าให้โอนเงินก่อนแล้วมันจะไม่ยอมด้วยนะนะครับ จะฟ้องศาลดำเนินคดีกับเราด้วยนะครับในแอปนี้นะครับ ผมคิดว่านะฮะแอปนี้นะครับ มีอาจจะมีการทั้งให้เงินด้วยนะครับแล้วก็ไม่ได้ให้เงินด้วยให้เงินในที่นี้หมายถึงว่านะกู้ สามพัน ให้ หนึ่งพันแปดร้อย อย่างเงี้ยนะครับอาจจะเป็นแบบนี้ก็มีนะครับนะในแอปเนี่ยสินเชื่อเนี่ยตัวเนี้ยห้าหกเจ็ดนะครับเป็นแอปเถื่อนนะครับ แค่ดูแค่นี้ก็รู้แล้วครับนะถ้าใครที่ได้สมัครนะครับหรือลองกดกู้แอปนี้แล้วเนี่ยลองคอมเมนต์ใต้คลิปกันหน่อยครับเพราะว่ามันจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับประชาชนคนไทยทุกคนนะครับที่กำลังกดกู้ตัวนี้อยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะลงไว้ในเพจ ทุกๆเพจนะครับนะลงไว้ YouTube นะครับสอง YouTube นะครับ YouTube แรกก็ช่อง Lifestyle by ยุทธช่องนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวทำคลิปไว้ไปลงช่องเพื่อนกันตลอดไปด้วยนะครับนะใครที่ติดตามกันนะครับในเพจเส้นขนานมิจฉาชีพนะครับแล้วก็แอปเงินกู้เถื่อนเตือนภัยมิจฉาชีพเนี่ยเราจะลงไว้สี่ที่นะครับแล้วก็ ใน Facebook นะครับนะของยุทธซีเจริญพาวเวอร์เดี๋ยวผมก็จะทำลงไว้นะครับแล้วก็ทำเป็นคลิปเรียวไว้ให้ลงด้วยนะครับนะดูกันสั้นๆแล้วได้ใจความนะครับว่า แอปสินเชื่อตัวนี้ แอปห้าหกเจ็ดสินเชื่อด่วนเนี่ย เป็นมิจฉาชีพนะครับก็ฝากระวังกันด้วยนะทุกคนนะครับแล้วก็หลายๆท่านเนี่ยที่ผ่านไปได้แล้วเนี่ยยุทธก็ยินดีด้วยแล้วก็ยังมีอีกหลายๆท่านนะครับที่ทักแชทเพจกันเข้ามาเนี่ย ทั้งในเส้นขนานมิจฉาชีพทั้งในแอปเงินกู้เถื่อนเตือนภัยมิจฉาชีพนะครับที่ผมยังไม่ได้อ่านก็ต้องขออภัยจริงๆนะครับนะจะค่อยๆไล่ไปเรื่อยๆไล่ไปเรื่อยๆนะครับส่วนคนที่นานมาแล้วเนี่ยเป็นเดือนๆแล้วเนี่ยนะครับทักมาอีกทีนึงคือเขาผ่านได้แล้ว นะครับผ่านได้โดยที่ไม่ต้องคุยกับผมเลยด้วยซ้ำนะครับเพราะว่าเขาเข้าไปติดตามนะครับเข้าไปดูคลิปนะครับย้อนหลังต่างๆนะครับ ในช่อง YouTube ช่องนี้แหละ Lifestyle by ยุทธเนี่ยลงคลิปมากที่สุดนะครับนะรองลงมาก็เป็นเพจแอปเงินกู้เถื่อนเตือนภัยมิจฉาชีพนะครับยังไงก็ฝากติดตามไว้ด้วยผมว่า พวกคุณทุกคนเนี่ยที่โดนกันอยู่เนี่ย สามารถแก้ไขได้ด้วยตัวเองนะครับถ้าเรามีสตินะไม่กลัวจนจิตตกอะไรไปเนี่ยนะครับเพราะว่าพวกมิจฉาชีพเนี่ยมันชอบนะครับไอ้พวกกลัวพวกเครียดแบบเป็นกังวลอะไรพวกนี้นะครับโทรไปก็โอ้โหรีบหาเงินจ่ายหาเงินจ่ายเฮ้ยมันไม่ใช่นะครับนะเราต้องเข้าใจด้วยว่ามันเป็นมิจฉาชีพนะครับเราบิดบิดได้เลยนะครับอย่าไปรอให้มันติดกับของพวกมันนะเป็นวังวนโอ้โหจน เสียไปเป็นหมื่นๆแสนๆนะครับอันนี้เราก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับ ใครที่ผ่านมาแล้วช่วยกันคอมเมนต์แนะนำและช่วยกันป้องกันนะครับนะให้ คนไทยในประเทศไทยเราเนี่ย ขอให้มีความสุขนะครับเกี่ยวเกี่ยวกับการทำงานอะไรต่างๆไม่อยากให้มาเครียดเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับแล้วก็ไม่อยากให้ใครเป็นเหยื่อด้วยนะครับก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันครับสำหรับคลิปนี้ครับขอบคุณครับ